อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกับคุณครูซะนะคะ คุณครูสายชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ วันนี้ครูซะมีกิจกรรมดีๆนะคะ มาฝากให้นักเรียนนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวตามจังหวะนะคะ กับบทเพลงที่มีชื่อว่า ครอบครัวสุขสันต์นะคะอ่าถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลุกขึ้นยืนนะคะ เต้นพร้อมๆกับคุณครูสายชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะอ่าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ
ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียวอยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกันทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักคุณพ่อกับคุณแม่เท่ากันรักทุกวันตั้งแต่เช้าจนเข้านอนรักคุณปู่คุณย่าท่านเฝ้าคอยสั่งสอนหวังโตขึ้นอยากให้เป็นคนดีหนูรักคุณตากับคุณยายเช่นกันชอบเล่านิทานให้ฟังสนุกดีทั้งคุณลุงคุณป้าน้าอาก็ใจดีพี่น้องล้วนมีน้ำใจ ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียวอยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกันทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกันช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจพูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจได้อยู่ใกล้ๆช่างสบายใจจริง ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียวอยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกันทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกัน ช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจ ได้อยู่ใกล้ๆช่างสบายใจจริง ความสุขอย่างนี้ไม่ต้องซื้อหา ก็ไม่ต้องใช้เงินมามากมี แค่ให้ความรักและทำความดี ให้กันทุกวัน ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข ให้ทุกวันมีแต่ความสุขสันต์
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ยนะคะ ยังไงนะคะคุณครูซานะคะฝากผู้ปกครองนะคะ อัดคลิปนะคะกิจกรรมเคลื่อนไหวตามจังหวะเพลงเมื่อตะกี้นะคะ ส่งมายังไลน์กลุ่มของห้องตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูซ่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย